เห็นแล้วสิ
เออ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ
เห็นเป็นตัวไหนพ่อหมอ
เอ้ย เลขศูนย์บางอย่างเลย ศูนย์ ศูนย์ยังนอนเนาะ
ศูนย์มาแล้วตัวแรกนะครับ ศูนย์มาแล้วครับ
ศูนย์คักเลย
วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า มีสิทธิ์หลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับผมสวัสดีนะครับผม สวัสดีเอฟซีแฟนช่องนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้นะครับผมแอดกสิพามานะครับผมพี่น้องนะครับ พาพี่พาน้องนะครับผมมาขอโชคนะครับผมอยู่ที่จอมปลวกพญาช้างนะครับผมซึ่งเป็นจอมปลวกนะครับอยู่สถานที่ที่เพิ่นเลี้ยงช้างเด้อพี่น้อง อยู่สถานที่ที่เพิ่นเลี้ยงช้างนะครับผมเป็นโคกนะครับ เป็นโคกเป็นป่านะครับ พอดีเพิ่นเห็นจอมปลวกนะครับผมได้อยู่นี่ 3 เดือนแล้วนะครับผม แล้วก็เพิ่นนะครับได้มานอนเฝ้าช้างยามมื้อคืนนะครับ เพิ่นได้มานอนเฝ้าช้างยามมื้อคืนนะครับ เพิ่นก็ได้เห็นแสงนะพี่น้อง เห็นแสงออกจากจอมปลวกนะครับ เห็นแสงออกจากจอมปลวกนะครับ แอดก็เลยนะครับผมสิขออนุญาตนะครับผมมาถ่ายทำนะครับผมคลิปตัวนี้นะครับผมซึ่งเป็นคลิปที่ของงวดวันที่ 16 นะครับ สิงหาคม 2564 นี้นะครับ แอดสิมาขอนะครับผมทำการขอโชคนำเพิ่นนะครับผมโดยการจุดธูปเสี่ยงทายนะครับจากจอมปลวกพญาช้างนะครับ ก็อยากให้พี่น้องนะครับผมได้รับชมคลิปนี้นะครับผมเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม แต่ตอนนี้ทางพ่อครูนะครับผมหรือว่าพ่อหมอนะครับผมเพิ่นก็พร้อมแล้วนะครับ แอดสิกาสิพาเข้าไปนะครับผมเข้าไปหาพญาปลวกพร้อมๆกันครับผมเป็นจอมปลวกพญาช้างนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังเริ่มทำพิธีอยู่นะครับ ก็อยากให้พี่น้องนะครับผมได้รับชมคลิปนี้นะครับผมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ให้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมสำหรับงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2564 นะครับ ตัวเลขนะครับเฮาก็สิมาขอเพิ่นนะครับผมโดยการจุดธูปเสี่ยงทายนะครับในงวดของวันที่ 16 สิงหาคม 2564 นะครับ อยู่ที่จอมปลวกพญาช้างนะครับ ก็คือหม่องสถานที่หม่องหมู่เพิ่นมาเลี้ยงช้างนะครับ หมู่เพิ่นมาเลี้ยงช้างยามค่ำยามคืนนะครับ เพิ่นก็มาเห็นแสงอยู่ที่จอมปลวกนะครับ เฮาก็มื้อนี้นะครับก็เลยว่าสิมาขออนุญาตนะครับจากจอมปลวกนะครับ เพื่อเฮาสิมาขอตัวเลขนะครับในงวดของวันที่ 16 สิงหาคม 2564 นะครับ ก็ให้เป็นแนวทางนะพี่น้องเด้อนะครับผมตอนนี้นะครับ
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่มึงนั่ง
เออ เจ้าที่เจ้าทาง 16 15 สัตว์ฟ้า อ้าว มาอยู่ มาบอกมาเลขลูกหลานเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย อ้าว เจ้าป่าเจ้าเขา ดงพญาช้างนี่ละ มาให้เลขให้เบอร์ลูกหลานบัดนี้ โอ้ ใกล้มื้อใกล้เว็นมาได้ เอา ติดได้ไหม เอา อายุมากิน กินน้ำแดงลูกหลานเด้อ ขอเลขขอเบอร์ได้นี่ ขอโชคขอลาภ แต่มันได้เงินได้ทองมาซื้ออาหารให้ช้างกินหลายๆ
นะครับผมตอนนี้นะครับผมเพิ่นกสิขอพิธีนะครับผมในการจุดธูปเสี่ยงทายเด้อนะครับตัวเลขนะครับก็สิเป็นการจุดธูปเสี่ยงทายเอานะครับผมเพื่อสิมาขอนะครับ
แต่มันชัดๆดูเด้อ โอ้มันล่มเถอะปะ
ล่มตัว
เทียนเอาไป
เทียนกับ
หัวเทียน
เอาจอมปลวกเอ้ยเอามาอยู่มากินในลูกหลานเด้อให้โชคให้มาเด้อเอาเทพบุตรเทวดา16ชั้นฟ้า15ชั้นดินมาอยู่มากินในลูกในหลานเจ้าป่าเจ้าเขาอีกละเอาโอ้ให้โชคให้มาเด้อ ขอโชคขอมันนั่น
ธูปดอกนี้บ่ติดตรงนี้ อันนี้อยู่ อีกดอกนะดอกนี้บ่ติดได้
เอาเยอะกับแบบนี้เลย แต่กล่องต่ำใจนึง ยับมาผีจ้า ปลอดภัยลูกหลานเด้อพ่อย่าเอ้ย
ครับพี่น้องเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับ ว่าตัวเลขจะได้ตัวใดนะครับสำหรับเลขธูปนะครับตัวแรกนะครับผม
09นี่
เอาเห็นแล้วที
เออไกลแล้วไกลแล้วมาเรื่อยๆมาเรื่อย
เห็นเป็นตัวไหนพ่อหมอ
ๆเอ้ยเลขศูนย์ข้างอย่างเลยเลยศูนย์ศูนย์ยังนอนเนาะ
พี่น้องศูนย์มาแล้วตัวแรกนะครับ ผมศูนย์มาแล้วครับ
ศูนย์คักเลยนี่
เออเดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สองเด้อว่าจะเป็นตัวใดนะครับสำหรับเลขธูปนะครับ ผมเดี๋ยวเราลุ้นตัวที่สองนะครับ เอา อ่ะครับพี่น้องเดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่สองนะครับสำหรับเลขจอมปลวกนะครับ จากเลขธูปเสี่ยงทายนะครับ จอมปลวกนี่นะครับพี่น้องให้พี่น้องได้รับรู้นะครับ ก็คือจอมปลวกพญาช้างนะครับ เป็นจอมปลวกหม่องสถานที่ที่เพิ่นมาเลี้ยงช้างนะครับของหมู่บ้านนะครับ พอดีนะครับเพิ่นมานอนเฝ้าช้างยามค่ำยามคืนนะครับ เพิ่นก็ได้เห็นแสงนะครับอยู่ที่จอมปลวกนี่นะครับ ก็เลยว่าสิพากันมาขอโชคนะครับ จากพญาจอมปลวกนะครับ โดยการจุดธูปเสี่ยงทายนะครับ เพื่อเฮาจะได้ตัวเลขนะครับ ไปจับหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ในงวดของวันที่ 16 สิงหาคม 2564 นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็อยากให้พี่น้องนะครับได้รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ เพราะว่าทางช่องนะครับก็บ่สามารถสิฮู้ได้นะครับ ว่าตัวเลขสิเข้าหรือสิหลุดนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่ 2พร้อมๆกันนะครับ
สามตัวแดงเด้อแม่นๆก็ได้เงินซื้อหญ้ามาให้สร้างอีกเนี่ย
เห็นแล้วติดเลขตัวที่สองเห็นแล้วยัง โอ้เห็นเป็นเลขใดเนาะตัวที่สองนี่เนาะ
สี่เหลียว
โอ้เลขสี่ 40ล่ะ โอ้
40นะครับ
40มาแล้วพี่น้องเอ้ย40 40
40หาบ่
มาลุ้นตัวที่สามเด้อว่าจะเป็นตัวใด
สามแดงยี่ครึ่งนี่แม่
สาธุสาธุสาธุโอ้
บ่ได้ค่าหญ้าค่าสั่งแน่
พญาปวกพญาปวก เป็นจะได เห็นย่างตัวที่สาม
ยัง
ว่าท่านได้สอดมาเตะ
บ่ท่านได้สอด
รอสักครู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับตัวที่สาม นะครับเลขธูป จากจอมปลวกพญาช้างนะครับ อยู่สถานที่ที่เพิ่นเลี้ยงช้างนะครับเนาะ ถ้าพ่อมาเลี้ยงช้างนี่เดินหรือบ่ครับเนี่ย
โอ้ยบ่แม่น3 เดือนแล้วบ่
เต้ โอ้เห็นจอมปลวกนี่ดนแล้วเนาะ
โดนแล้ว
อันนี้เป็นงวดแรกเนาะเฮาจะเสียเฮามาขอ
งวดแรก
อ๋อ
เลข8
อ่ะครับผมได้มาตามนี้นะครับเนาะ048นะครับสำหรับจอมปลวกพญาช้าง นะครับผมในงวดของวันที่ 16 สิงหาคม 2564นะครับก็คือ048นะครับเนาะเดี๋ยวแอดสิมา
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
จับคู่ให้นะครับผม ครับผมกะ แอดสิมาขออนุญาตนะครับสรุปนะครับตัวเลขจากจอมปลวกพญาช้างนะครับในงวดของวันที่ 16 สิงหาคม 2564 นะครับตัวเลขที่จุดได้จากธูปนะครับก็คือ 048 นะครับแอดขออนุญาตจับคู่ให้นะครับก็คือ 84 นะครับ 40 80 นะครับสำหรับงวดวันที่ 16 นะครับสิงหาคม 2564 นะครับเลขธูปก็ตามนี้นะครับผม นี่นะครับเลขธูปนะครับเนาะ ที่เฮามาขอเพิ่นนะครับอยู่ที่จอมปลวกพญาช้างนะครับก็ได้ 0 48 นะครับผม แอดก็ได้จับคู่ให้แล้วเด้อนะครับผม สำหรับงวดนี้นะครับ ก็เป็นแนวทางให้นะครับผม ให้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ เพราะว่าทางช่องนะครับก็บ่สามารถสิฮู้ได้นะครับ ว่าตัวเลขสิเข้าหรือสิหลุดนะครับเนาะ ตัวเลขก็ตามนี้นะครับผม ก็ให้พี่น้องนะครับได้รับชมนะครับ เพื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ อยู่ที่จอมปลวกพญาช้างนะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับผมก็คือหมู่บ้านนะครับผม เพิ่นก็ได้นำช้างมาเลี้ยงอยู่นี่นะครับเนาะ มันสิเป็นโคกเป็นดงนะครับผม เพิ่นก็เห็นจอมปลวกอยู่นี่ก็เพิ่นก็ว่า 3 เดือนแล้วนะครับ สำหรับนะครับจอมปลวกนะครับ แอดก็ได้มาถ่ายทำให้นะครับ ขออนุญาตนะครับเจ้าที่เจ้าทางแล้วนะครับ เพื่อสิมาขอตัวเลขนะครับผม ในงวดของวันที่ 16 สิงหาคมนี้นะครับเนาะ นะครับผม ก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ก็ให้พี่น้องนะครับได้ถืกหวยรวยเบอร์นำกันสู่ผู้สู่คนนะครับ ก็ตัวเลขก็ให้เป็นแนวทางเด้อนะครับผม ครับผม ก็ตัวเลขก็ตามนี้นะครับผม สำหรับตัวเลขจากจอมปลวกนะครับผม จอมปลวกพญาช้างนะครับ ตัวเลขก็ตามธูปนี่เด้อครับ แอดก็ได้สรุปให้แล้วนะครับผม ตัวเลขก็ตามนี้นะครับ 0 นะครับ 48 นะครับ เลข 3 ตัวนะครับ แอดก็ได้จับคู่ให้แล้วนะครับเนาะ ก็ให้พี่น้องนะครับได้รับชมคลิปนี้นะครับผม เพื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เพราะว่าทางช่องนะครับก็บ่สามารถสิฮู้ได้นะครับ ว่าตัวเลขสิเข้าหรือสิหลุดนะครับเนาะ สำหรับงวดวันที่ 16 นะครับ สิงหาคมนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งเป็นแนวทางเด้อนะครับผม เพราะว่าทางช่องนะครับผมก็ได้มาถ่ายทำนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เพียงไม่ข้ามโฆษณานะครับ ก็เป็นหนึ่งกำลังใจนะครับผม ขอบคุณมากๆครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม